สวัสดีครับวันนี้วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ตัวล้อ รุ่นใหม่ล่าสุดจาก ProBuild นะครับ เป็นแบบนี้ จะเป็นหน้า สีบรอนซ์นี้นะครับเป็นหน้าแบบหยักๆนี้นะครับ ก็ตัวล้อ ProBuild เนี่ย เป็นวัสดุก็คือเป็นอลูมิเนียมนะครับ2ก็คือ ใช้กับสำหรับล้อ 1.9 นิ้วนะครับ ล้อรถสเกลเนี่ยก็จะมี 1.5 1.7 1.9 2.2 โดยประมาณนี้ที่นิยมนะครับแต่ว่าที่มีอยู่ในตลาดมากที่สุดก็คือล้อขนาด 1.9 นะครับ 1.9 ก็แปลว่าเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับของล้อนะครับขนาด 1.9 นิ้วนะครับ ตัวล้อ ProBuild เนี่ยเขาก็ เป็นของบริษัท BOOMRACING นะครับซึ่งตัวล้อเนี่ยเป็นตัวที่ เขาออกแบบมา แบบปฏิวัติวงการล้อรถสเกลนะครับเพราะว่า ในล้อของมันเนี่ย อันดับแรกก็คือมันสามารถที่จะปรับออฟเซ็ตก็คือทำให้ตัวแผ่นข้างหน้าเนี่ยอยู่ตื้นหรือว่าลึกได้นะครับ สำหรับก่อนรุ่นก่อนหน้านี้ที่ไม่ใช่รุ่นนี้เนี่ยจะปรับได้ถึง4ระดับนะแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเมื่อกี้ผมลองดูแล้วเนี่ยปรับได้2ระดับนะครับตื้นสุดกันแล้วก็ลึกสุดนะครับ เพราะว่าเขาออกแบบใหม่นะครับ ก็ ตัว วัสดุ ทั้งหมดก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ ตัวแผ่นหน้าเนี่ยเขาเรียกอันนี้แผ่นหน้านะครับ หรือว่าตัว เขาเรียกขอบกระทะเนี่ยพวกนี้สามารถที่จะเปลี่ยนสีได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะแบบเปลี่ยนแปลงได้ ไม่จำกัดเลยนะครับสำหรับท่านที่อยากจะสมมติเบื่อล้อเดิมเนี่ยอยากจะเปลี่ยนโฉมล้อใหม่เนี่ยก็อาจจะ ซื้อแผ่นหน้านี้เปลี่ยนนะครับแต่ว่าก็ต้องดูว่ามันมี ตัวล็อกน็อตหกรูเหมือนกันนะครับก็จะเปลี่ยนได้ของ ProBuild เท่านั้นนะครับที่ทำแบบนี้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูใกล้ๆนะครับว่าวิธีการปรับออฟเซ็ตของล้อเนี่ย ทำยังไงได้บ้างแล้วก็มี น็อตหรือว่ามีอุปกรณ์เสริมอะไรที่เขามา ให้ไว้ในนี้ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูชมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู ใกล้ๆนะครับว่าตัวล้อ ProBuild เนี่ย หน้าตามันเป็นไงครับนี่อันดับแรกครับก็เป็นแบบนี้ ในหนึ่งกล่องนะครับก็จะมาอย่างนี้เลย มา2ล้อนะครับ อันนี้รหัสของเขาก็คือ BRP 086 ไม่เป็นไรนี้เดี๋ยวไว้บอกดีกว่าแต่ว่าคือ ตัวล้อเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ แล้วก็ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับก็คือ1วงแหวนกลางนี้นะครับวงแหวนกลางก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ตัว ขอบกระทะนะครับ1ฝั่งเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีอีกฝั่งหนึ่งนะครับจะประกบกันแบบนี้ จะเป็นลักษณะนี้ ตัวล้อเนี่ยความกว้างก็คือ 29.4 มิลนะครับ น้ำหนักรวมประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
Presenting travelers with
นี้เนี่ย ประกอบเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
rich historical and moving experiences.
ก็ 71 กรัมนะครับ
The Thailand are diverse and engaging.
วิธีที่จากโรงงานเนี่ยตั้งค่ามาเขาจะมาเป็นแบบนี้ครับ น่าจะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นดุมด้านหลังมันก็จะยึดติดอยู่นี้ อันนี้เป็นดุมรหัส604นะครับนี่มันก็จะใส่เข้าไป นี้นะครับ
Destination.
เนี่ย ปุ๊บแล้วก็จะมีน็อตล็อกตรงนี้ นี่ก็คือ การตั้งค่า การ ตั้งค่าจากโรงงานมาจะเป็นแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ ปรับออฟเซ็ตให้ลึกขึ้นนะครับแล้วก็ คลายน็อตครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ย น็อตมันจะอยู่ด้านหลังนี้นะครับ อยู่ด้านหลังนี้ นี่ ด้านหลังนี้เป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับขนาด M2 นะครับ คูณ8นะครับ มีมาให้20ตัวนะครับ สำหรับ2ล้อนะแล้วก็ไขเข้าไปแล้วก็สมมุติถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนใช่ไหมเราก็คลายตรงนี้นะครับ ปุ๊บแล้วก็ฝานี้ก็จะหลุดออกมานะฮะ แล้วก็กลับด้าน ปุ๊บมาอยู่ตรงฝั่งนี้ ใส่เข้าไปแบบนี้มันก็จะลึกเข้าไปอีกนิดนึงนี่ ประมาณนี้ลึกแค่นี้ นี่ออฟเซ็ตก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไขน็อตด้านหลังครับ นี่จะปรับได้2ความลึกนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่ารหัส X เดี๋ยวนะ X Z แล้วก็7นะครับรุ่นนี้ ชื่อรหัสรุ่นก็คือ XZ7 นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับล้อ ก็สวยงามนะแล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ในล้อเดียวกันเนี่ยก็ปรับแอปออฟเซ็ตได้นะครับก็ แล้วก็สิ่งที่เขามีมาให้ก็คือน็อตไล่ถึงน็อตนะครับน็อตขนาด M2 นะครับคูณ8นะครับ20ตัวตัวนี้ ก็เอาไว้ร้อยด้านหลังนี้นะครับของตัวแผ่น หน้านะครับ แล้วก็มี ตัวน็อต M2 คูณ14นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นน็อตนำร่องนะครับเผื่อเวลาท่านใส่แบบยางหนาๆเนี่ยก็ต้องเอาตัวน็อตเนี่ย ไขเข้าไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะยึดให้ตัววงล้อตรงกลางเนี่ยไปบีบกับตัว ยางนะครับให้ได้ง่ายๆนะครับแล้วค่อยใส่ตัว M2 คูณ8เนี่ยไล่เข้าไปอีกทีแล้วเราค่อยถอนน็อตตัว M2 คูณ14ออกมานะครับ แล้วก็จากนั้นก็เป็นน็อต M2.5 ครับตัวนี้ M2.5 นะครับคูณ8นะครับแปลว่าคูณ8นี่แปลว่า8ยาว8มิลนะครับ มีมาให้12ตัวนะครับซึ่งมันก็จะล็อกในส่วนของ ตัวนี้ฝาหน้านี่นะครับ เนี่ย ตัวเนี้ย อันนี้มี6ตัวนะครับ ก็มีมาให้ ล็อกดุมด้านหลังอันนี้นะครับนี่ แล้วก็ ที่มีมาให้อีกก็คือตัว เครื่องมือ ในการถอดน็อตล้อนะครับตัวนี้ ใช้ยังไงก็คือเราเอาตัวบล็อกที่เรามีอยู่นะครับก็เสียบด้านนี้ แล้วก็ไขได้เลยนะครับอันนี้เขาออกแบบมาให้ตัวนี้เนี่ยบางนะครับตัวนี้
Your relax.
ให้บางเพราะว่า มันจะได้ไขเฉพาะ น็อตล้อของ ProBuild ได้แล้วก็ของรุ่นอื่นก็ได้นะครับ แล้วก็มีฝาครอบดุมมาให้ด้วยนะครับในถุงนี้ฝาครอบดุม แล้วก็มีน็อตแบบนี้ครับน็อตที่ใส่กับแกนล้อนะครับขนาด M4 นะครับ กับ M5 นะครับมีให้ด้วยนะครับ ก็ ครบเลยนะครับสำหรับล้อ ProBuild เครื่องมือที่ใช้นะครับก็สำหรับไขนี่ก็จะเป็น 1.5 นะครับแล้วก็ ขนาด 2 มิลกับ 1.5 มิลนะครับ2 มิลก็ไขตัวด้านหน้านี้นะครับ ถ้า 1.5 ก็ไขตัวน็อตด้านหลังนี้นะครับ นี่ ด้านหลังนี้ โอเค ครับก็รายละเอียดสำหรับการใส่ล้อ ProBuild เนี่ยก็ทราบกันมาแล้วนะครับสำหรับท่านที่มีความต้องการอยากจะเปลี่ยนล้อนะครับก็ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับของ Boom Racing นะครับ รหัสก็คือ BRPB086MBKBZ นะครับก็เป็นฝาเนี่ยก็จะเป็นสีบรอนซ์นะครับแล้วก็ตัว ฝาขอบกระทะก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ สำหรับท่านที่ อยากจะลองเปลี่ยนนะครับราคา 1990 บาทครับ ProBuild รุ่น XZ7 นะครับ ล้อที่ปรับระดับได้นะครับความลึกได้2ระดับนะครับจาก Boom Racing ครับ ก็สำหรับ ท่านที่อยากจะเข้าไปดูสินค้านะครับก็เข้าไปดูในเว็บได้นะครับเว็บเราก็ชื่อ RC Scale Thailand นะครับแล้วก็เพจ Facebook นะครับก็ RC Scale Thailand เหมือนกันนะครับแล้วก็ Shopee นะครับ Shopee ก็ RC Scale Thailand เหมือนกันนะครับก็ลอง search ดูนะครับแล้วก็ สำหรับท่านที่จะไป search ดูสินค้าก็อาจจะเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าใน เว็บก่อนนะครับแล้วก็อาจจะก๊อป ตัว รหัสสินค้าเข้าไปวางในก๊อป Shopee ก็ได้นะครับ ลองดูนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านจะเข้ามาดูสินค้าที่ร้านเนี่ยก็โทรมานัดก่อนนะครับหรือ Line นะครับ Line ก็ HD Alien นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0814911989 ครับผมเอครับสวัสดีครับ